สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะ ช่องพากินพาแซ่บแบบโก๋ๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้นะคะ พอดีว่า ถึงเวลาได้เจียข้าวหมูเนาะค่ะ มื้อนี้ให้หัวอาหารหมูนะคะ เนี่ยค่ะ ให้หัวอาหารหมู ให้ไปแล้วหว่างหั้นนี้นะคะ ก็จะ นี่นะคะ ให้หัวอาหารหมูค่ะ แล้วค่ะเพื่อนๆ จ้า หัวอาหารหมูนะจ้า ให้น้ำมันค่ะ วิธีการนะคะ ค่ะเพื่อนๆ จ้ะ ช่วงเวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงนะจ๊ะ เฮาก็มาให้หัวอาหารหมูนะจ๊ะ ค่ะ ของเบิ่ง แล้วก็มื้อหนึ่งหรือสองมื้อ เฮาก็ล้างคอกหมูค่ะ ก็ได้แล้วแต่นะคะ และสะดวกค่ะ ให้น้ำมันกินกะให้พอประมาณนะคะ เฮาก็ให้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ได้ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูแม่พันธุ์ค่ะ เพิ่งผสมไปนะจ๊ะเนาะ ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็คือลูกหมูสี่ตัวนี้ก็คือเฮาบ่ต้องให้น้ำมัน เพราะว่ามันจะมีจุกดูดอยู่หั่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับหมูตัวน้อยนะจ๊ะ ค่ะ ปิดค่ะ โอเค ถ้าคือว่ามื้อใดว่าง เฮาก็จะได้มาให้หัวอาหารนะคะ ให้เพิ่นนะจ๊ะ เพราะว่ามันอยู่บนพื้นที่เดียวกันนะคะ ก็คือต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเนาะค่ะ ถ้าเฮาว่างเฮาก็เฮ็ดนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านสวนอยู่ทุ่งค่ะ บรรยากาศก็สิแบบเป็นแบบอีสานอีสานแท้ๆ เลยเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ ช่องพากินพาแซ่บแบบโก๋ๆ เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ